สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 วันนี้นะคะจะมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำส่วนผสมกันละ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถช่วยบำรุงต้นไม้ให้งอกงามอย่างที่อย่างที่ส่วนใหญ่เขาทำกันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตทำให้ดู นี่เราก็ได้ทำส่วนผสมไว้แล้วก็มี กะปิ1ช้อน อันนี้ทำ จริงๆอะทำไว้แล้วล็อตหนึ่งนี่นะคะ เนี่ยทำไว้แล้วแหละ แต่ทีนี้มันไม่พอ ก็เลยต้อง ทำส่วนผสมเพิ่ม ก่อนที่จะทำเนี่ยก็คือน้ำอะ เราเปิดจาก น้ำประปา น้ำประปามันจะมีคลอรีนอยู่ เราก็ เปิด ตากแดดทิ้งไว้ประมาณ2วัน เพื่อให้คลอรีนระเหยออกจากน้ำนะคะ นี่ แล้วทีนี้เราก็มาทำส่วนผสมกันก็คือ1ต่อ1 1ต่อ1มีอะไรบ้างก็มีชูรส1ช้อน กะปิ1ช้อน ไข่1ฟอง นะคะ 3อย่าง แล้วก็ ใส่น้ำเปล่า เพื่อละลายกะปิ อันนี้เราก็ละลายเสร็จเรียบร้อยละ นี่นะคะ 1ขวด 1ขวดใส่3ช้อนโต๊ะนะ จุลินทรีย์ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู อะไรอะขาว ถอยถอย
มันจะกินปุ๋ยเลยขาว
เออ
ยังไง
เมื่อกี้ยังฟุดฟิตฟุดฟิตอยู่เลย ไปถอยอย่ายุ่ง
มานี่ ขาว
มีแต่ตัวกวน อะไรล่ะขาวลูก อย่าเลีย เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาเลย วันที่6เดี๋ยวเราก็ ใช้น้ำล้าง ขวดนี่ก็มาจาก ป้าข้างบ้านเลยค่ะ แกเก็บขวดทุกวันก็เลยขอซื้อเข้ามา20 บาท ช่วยกันช่วยกัน ปิดขวดเสร็จ แล้วก็เขย่าได้เลย เขย่าเขย่า อันนี้เราจะต้องเขย่าทุกวันแล้วก็ตากแดด นี่ เขย่าแบบนี้ แล้วก็ตากแดดไว้ แค่เริ่มต้นก็แดงแล้วเห็นไหม อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่าไม่ได้ต่อหัวเชื้อ
ปุ๋ยอะไรเนี่ย
อันเก่านะคะ
ปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยจ้ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ